พี่น้องป้องไป เอฟ ซี สวนองุ่นสุปรียาที่รักที่คิดถึงทุกท่านครับโดนแล้วครับบ่ได้เว้ากันบ่ได้ว่าจากันเพราะว่ามันมันเหมือนเรื่องสีเว้าให้พี่น้องฟังแล้วแต่ว่าพอดีมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งหลังไมค์มาหาปรึกษาเกี่ยวกับการให้จิ๊บพ่นจิ๊บครับ อันนี้คือองุ่นพันธุ์เปอร์เตอร์โกเซ่เป็นองุ่นมีเมล็ด ลูกใหญ่สุกสีดำแล้วก็เนื้อเขาเนื้อเขาจะมีเป็นเหมือนวุ้นแต่ว่าจะมีเป็นเซลล์เป็นเป็นใยครับเป็นใยอยู่ แล้วรอบนี้ผมเพิ่งไปได้สูตรมาได้สูตรมาจากเทพองุ่นท่านหนึ่งที่เขาทำ ไซมัสครับ องุ่นไซมัสก็จะเป็นองุ่นที่มีเมล็ดนะครับอ้าวแล้วที่เรากินที่มาจากจีนจากญี่ปุ่นล่ะเพราะเขามีสารตัวหนึ่งไปสลายเมล็ดขององุ่น ทำให้องุ่นไม่มีเมล็ดอ่านครับ เรา เขาก็ไปแตกตื่นไปปลูกน้ำเพลินนี่ครับของผมก็มีช่อบอกง่ายครับช่อยาวมาก แต่เรายังไม่ได้ดึงนี่นี่ครับช่ออันนี้ไซมัสได้ครับนี่นี่ไซมัส นี่ก็ไซมัส นี่ไซมัสครับ นี่ช่อน้อยเดียวเองอันนี้น้อยเดียวแต่ว่าถ้าเราดูแลดีๆ กับกับลูกง่ายครับเพราะฉะนั้นองุ่นไซมัสจะต้องเป็นองุ่นที่มีเมล็ดแล้วก็เราก็มีสารเคมีตัวหนึ่งครับไปทำให้เขา สลายเมล็ดก็เลยจะเป็นองุ่นไร้เมล็ดที่เขากินกันแสบๆเนื้อสีเขียวนะครับ มีท่านถามว่า ควรจะพ่นจิ๊บตอนไหนครั้งแรกครับสีผ้ามาเบิงครับจิ๊บจิ๊บจิ๊บ ต้นแรกที่ควรจะครั้งแรกที่พ่นนะครับ คุณพี่ที่โทรมาหาแต่กี้ก็ก็ดูนะครับนี่ครับคือครั้งแรก ช่อองุ่นตีกรวยคำว่าตีกรวยคืออะไรคือแบบนี้ครับ เห็นชัดเจนมาเน่า เป็นคล้ายๆกับกรวย กรวยของไอติมไหมครับ พ่นจิ๊บครั้งแรกนี่ครับประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับนี่นี่ เนี่ยครับนี่แหละตีกรวย แบบนี้ครับ แต่องุ่นยี่ห้อนี้องุ่นพันธุ์นี้เขาเขาชอบเขายาวอยู่แล้วเขาสวยอยู่แล้วแต่ว่าเราต้องพ่นช่วยเขานิดนึงนะครับนี่ตีกรวย นี่นี่นี่ครับนี่ชัดเจนเลย นี่ครับ นี่ครั้งแรก ครั้งแรกนะครับเด้อนี่ที่ พ่นครั้งแรกนะครับ แล้วตอนนั้นผมต้องขอโทษนะครับเรื่องที่ผมบอกว่าห้าซีซีต่อน้ำน้ำฟ็อกซี่หนึ่งอันนั้นผมบอกผิดผมผมผม บอกเองผมเลยบอกบอกผิดมัน มันจะต้องบอกว่าน้ำไอจิ๊บห้าซีซีกับน้ำยี่สิบลิตรครับพ่น บางท่านเขาใช้ หนึ่งซีซีหรือสองซีซีแล้วก็ใส่ใส่กับไปแก้วไหมครับแก้วน้ำแล้วก็จุ่มช่อดอกเลย ถ้าเพราะอะไรมันผลว่าสิมันสิบ่เปลืองแต่ถ้าไทยถ้าท่านใดทำเยอะๆแล้วแรงงานแรงงานคนเดียวแนะนำมาใช้ถังเป้เป้ที่เป็นเครื่องพ่นแบบ แบบนั้นก็ได้ที่เป็นแบตเตอรี่ก็ได้ครับพ่นพ่นใบพ่นช่อดอกพ่นเลยครับ พ่นเช้าก็ได้พ่นเย็นก็ได้ครับตอนนี้ก็ได้ครับนี่ และช่อไหนอย่างอย่างช่อนี้ที่มันไม่สวยมีนี่อันนี้แหละครับช่อนี้ไม่สวยก็เด็ดออกซะแต่งให้สวยนี่ครับ องุ่นเปอร์เตโกเซ่รอบนี้ผมเพิ่งได้วิธีมาที่จะทำให้มันไร้เมล็ดครับให้ให้เมล็ดเขาฝ่อ จะเหลือแต่องุ่นที่มีเนื้อครับลองเบิ่งครับค่อยค่อยติดตามเข้าไปเปอร์เตโกเซ่เป็นองุ่นบ้าดอกครับ ดอกทุกช่อละสองสามดอกก็มีครับ ช่อละเป็นองุ่นบ้าดอกแต่มันมันคนไม่นิยมเพราะว่ามันมีเมล็ดนั่นเองครับ บอกนะครับแล้วค่อยค่อยติดตามไปถ้ามันได้ผลจะค่อยมาขอแบ่งปันกันครับไม่มีปัญหาครับ ช่องามช่อสวย แล้วไม่ต้องสะสมอาหารมากก็ออกครับ ขอบคุณครับ